อยู่กับอย่างนี้มดอะมดขึ้นอย่างเงี้ยมึงดูสิมดเขาตายกับในสิ่งที่เป็นเนี่ยช็อกอย่างเงี้ยกูอยากจะรู้จริงๆมึงเหี้ยขนาดไหนกับสิ่งที่เป็นเนี่ยดูมันโลนอยู่คนเนี่ยที่เขาเดินเนี่ยเท้ากูเปื่อยหมดแล้วกับสิ่งที่เป็นในเนี่ยมันอยู่ในรายละเอียดที่เป็นเนี่ยถ้าจะบอกว่ามันเนี่ยไม่ให้มดขึ้นบางอย่างแค่ไม่ได้มดตัวเล็กนิดเดียวมึงยังทำในสิ่งที่เป็นปฏิกิริยาที่เป็นเนี่ยพอสิ้นสิ้นสิ้นอะไรสิ้นสิ้นเป็นตอนซีนเป็นทางทางที่เป็นซีนที่มันตายแบบสิ่งที่เป็นเนี่ยส่วนหน้าชีวิตคือไงมันไม่มีค่านะไม่ได้มดเนี่ยจะช่วยเตือนสมองพวกมึงได้ให้เป็นน้ำท่วมหรือไม่ท่วมอะไรคือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่เรียกว่าเป็นไงว่าคนอย่างพวกมึงอยู่ยากกับสิ่งเป็นในทางของไงธรรมชาติที่เพิ่งว่าอาศัยซึ่งกันและกันอ๋อเขาไม่นี่นี่นี่นะอะไรไงมดเนี่ยเขาได้มดลูกหีนะหีเป็นหลักแต่มดลูกอย่างว่าคนเขาโบกแป้งโบกแป้งอย่างนี้ก็เป็นทางที่เป็นไงโบกแป้งเนี่ยโอ้ยเนี่ยทาแป้งเมคอัพใส่หีเนี่ยโอ้ยสุดยอดใช่กูชอบแต่มันเป็นแต่ผลกระทบเนี่ยมันมันเข้ามาหาในหลักเป็นไงเหี้ยเป็นแต่มดยังไม่มีที่จะอยู่ในหลักที่เป็นธรรมชาติขนาดนี้ก็ยังไงได้นะมันไม่หีแต่หีมันอยู่ได้มันหีมดลูกมดลูกเย็ดด้วยเย็ดด้วยเย็ดเย็ดหีเอาแซ่บแซ่บของแซ่บมันหีไม่มีมอยหีหีไม่มีหมอยเขาเป็นแต่หมอยแต่หมอยเขาเป็นขโมยขโมยหีต้องมีมีหมอยเขาหีหมอยเขาไม่ใส่โกนใส่ใส่โกนเขาโกนเขาโขนใส่หยนใส่ตูนใส่โหลนโหลนใส่โหลนใส่โหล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 อะไรเขาลกโกลกโกหมกฮีบหมกฮีบหลกที่โกแล้วก็หมกที่ฮีบสีอะไรสีโบสีโบเหี้ย แล้วสาวน้อยปะแป้งเขาเล่นเขาเล่นสาวน้อยปะแป้งเนี่ยปะปะปะอะไรกับแป้งเนี่ยแป้งแยกแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นเขาเป็นคือแป้งฝุ่นที่เป็นแหน่นะทักซิโดทักซิโดเขาเล่นแบบที่เป็นแหน่ปะแป้งมาดันมาดันแป้งมาดันแป้งมาดันแป้งแป้งปุ้งแป้งมาดันปุ้งแป้งแรงอะไรแรงปุ้งปุ้งแรงก้งแก้งก้งแก้งเย่แรงทุบทุบทุบตกเก๋าทุบตกเก๋าเป็นหมักเก๋าหมักเก๋าหมักเก๋าหลบหนีเป็นเวลเวลลุนี่เวลลุนี่นี่อะไรนิตยสารแล้วก็สวะสวะเวลลุกวันสวะเวลุกลุกวันฟันอะไรเนี่ยเขาเป็นฟันไข่นุ้ยฟันไข่นุ้ยเขาเป็นฟันไข่เขาเป็นฟันไข่เดี๋ยวกูมีมีดเนี่ยกูฟันฟันไข่กูฟันฟันไข่กูเป็นฟันไข่เย่กูเป็นฟันไข่ก่อนเย่ไข่ไหนบักไข่บักไข่ฟันแล้วเย่เป็นบักฟันไข่เย่กูเป็นกูมีดาบกูฟันไข่ฟันไข่ฟันไข่เย่ฟันไข่กินกับผักสลัดกินกับสลัดเย่ฟันไข่ฟันไข่กูเป็นฟันไข่กูกูเป็นชอบฟันไข่ชอบฟันไข่เย่ก็บอกซักเซซักเซซักเซเขาซอกไอ้นั่นน่ะ Z O C K เขาซ็อกซ็อกเกอร์เขาเป็นซ็อกเกอร์นี่อะไรเอาคนนี้ก็เป็นไทเกอร์ไม่ในเขาซ็อกเกอร์ใครไทยเอาไทยก็ไทยนี่เขานำที่ซ็อกซ็อกเกอร์ไหนไทยอะไรไทเกอร์โอ้ no no เขาซ็อกเกอร์ Z O Z O O ไหน O โอเคไหมเอ้ยเอาเลย C K ใน C K ใน C E C D K C K T K C K K T K T C K T C K T เคติผมเป็นเคติเคติผมแบงค์วงวงอะไรวงแก๊สแก๊สผมแก๊สเอ็งจีวีเอ็งจีเอ็งจีเอ็งจีของโรลลิงสโตนสโตนโรโรลลิงสโตนโลโลลิงลิงสโตนโตนอะไรเขาอาลีบาบาอาลีบาบาเอ็กซ์เพรสเอ็กซ์เพรส ก็มดขึ้นโรยเลยเลยเนี่ย มีคนเขาเดินเนี่ยเหี้ยขาก็ลอกหมดไอ้สัตว์ เนี่ยมึงป่วยกับโลกที่มึงอยากจะทำในสิ่งที่เป็นเนี่ย สัตว์สัตว์เนี่ยคนนี่คืออะไรสร้างแม่มึงแล้วเหี้ย เขาใส่บูทเขาบูทสเต็ป อยู่นี่มัน เขามาดำแป้งนี่ก็เป็นมาดำแป้ง อีกุ๊กแกกุ๊กแกกุ๊กแก อีกุ๊กแก หลักหลักอะไร หลักแบงมาร์กแบ่งมาร์กแบ่งมาร์ก ทางมดมึงเนี่ยอยู่เหี้ยมดตายหมด เนี่ยเขาเล่นมดลูกมดลูกเหี้ยเหี้ยสัตว์เขาเล่นมดลูกแอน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 เนี่ยตายหมด โง่ยหน่อย รู้ไหมประวัติไอ้สัตว์ไอ้ อันนี้แอนนาแอนนาคือโอ้ยนะนี่คือทีเนี่ย นี่คือมดจะตายไอ้เหี้ยไอ้ ชีวิตชีวิตเพราะว่าชีวิตที่ โรยได้ ป่องแป้งป่องแป้งโรยได้ป่องแป้งเขามามาลำแป้งมาลำลำแป้งลำลำแป้งมันโรยแป้ง ก็เป็นโรยแป้งลอยแป้งเย่ก็ อ่าสี่แฮนด์อัพสี่แฮนด์สี่แฮนด์สี่แฮนด์แล้วก็แฮนด์อัพ เย่ก็ไอสี่แฮนด์อัพเย่ก็เป็น จียุคนี้จีจีนิ้วจีอยู่นี้จีอยู่นี้ จีจีอยู่นี้จีจีจีอยู่นี่อยู่นี่นี่แน่ เขานี่ขอนจูนี่ขอนจูนี่ขอน เขาจูนี่ขอน เอาเอาเขาจิกอยู่นี่จิกอยู่นี่ จิกอยู่นี่นี่แหละนี่ก็นักกาอยู่โกบานโกบานเขาอยู่ที่โกบานโกบาน โกที่บ้านบ้านไหนนู่นอบตโกบานเขาอยู่โกบาน กับไอ้โกโบโกโบโกโบโกอะไร โกแก่ชุดนอนที่ไม่ได้นอน ชุด ขาวโบชุดอีขาวโบ เขาเขาโบเขาโบโบที่เป็นเนี่ย ชุดอีขาวโบคือหลักที่เป็นเนี่ยชุดแป้งทอดชุดชุดแป้งทอด เขาสามารถปะแป้งปะแป้ง ตกน้ำปะแป้ง เขาเล่นการเล่นที่เป็นเนี่ย ลูกบอลโยนโยนลูกบอล โยนลูกบอลโยนลูกของบอล โยนลูกบอลใส่อะไรอ่ะเย่เขาปลาปลามันได้เนี่ย งานปลางานปลาปลาอะไร ปลาตังโกปลาอะไร ปลากระเป๋า ปลาอะไร ปลาปะยาปกปกเย่สุดยอดโคตรฉลาด โดนแป้งให้มันตายหมดตายหมดแล้วเย่ มันไม่ก็ขึ้นเย่ทำไม เราฉลาดเหี้ยทีหลังเอาเอากระสอบชุบในไงอันนั้นชุบในถุงแป้งก่อนชุบไอ้ช็อกที่ข้าวมดเนี่ยชุบกันแล้วค่อยมาตั้งแล้วจะฉลาดกันสิ่งเป็นไงมึงคิดว่าไงเนาะธรรมชาติมันอยู่อย่างนี้มันอยู่ได้เอาระเบิดโยนระเบิดบุ้มเผามันเลยเผาเลยเผาพื้นที่เนี่ยเผาเลยเนี่ยมันจะตายหมดเผาเผาเลยเผาดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันสัตว์อื่นเขาจะตายได้กับสิ่งที่เป็นแน่ใช่มันจะปลิวไปทางที่หมูปลิวไปทางเป็ดปลิวไปทางที่เป็นเหี้ยตายแล้วแดกกูได้แดกเย่ไปขายไปขายขายได้แดกทำอะไรจักแล้วไปไปหลอกขาย